สวัสดีครับทุกท่านตลาดกกท แห่งประเทศไทยนะครับ รามคำแหง มาเจออะไรเนี่ยมันน่ากิน อะไรครับน้องเนี่ย
ไข่ปลาหมึกครับ
ไข่ปลาหมึก
ใช่ครับ ไข่แท้ไม่มีแป้งผสมครับ
โอ้ อ๋อไม่มีแป้งผสมนะปลาหมึกล้วนๆนะนี่ใครครับสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย
ใช่ครับ เป็นแฟนกันครับ
อ๋อเป็นแฟนกันนะ นี่นะครับแล้วก็ โอ้โห ดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
นะ
รสเด็ดเลยครับ
ขายยังไงครับแม่ค้าพ่อค้า
ขายชุดเล็ก60ชุดใหญ่100ค่ะ
ครับ
ชุดเล็ก60ชุดใหญ่100 นะ
ครับผม
เนี่ยเรามาดูไข่ปลาหมึกกันนะครับเนี่ยอันนี้สุกหรือยังครับเนี่ย
ครับ ด้านหน้าสุกแล้วครับด้านหลังยังไม่สุกครับ
อ๋อด้านหลังยังไม่สุก
ครับถ้าสุกแล้วจะเหลืองครับ
อ๋อนี่นะ
ครับผม
ปลาหมึกอะไรอ่ะ
ไข่ปลาหมึก
หมึกกล้วยค่ะ
ครับไข่หมึกกล้วยครับ
ไข่หมึกกล้วย
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ครับ
ที่ตลาดนัดกกทนะคะ
นี่เตรียม ตักรอลูกค้าถ้าเป็นกล่องอย่างนี้คือ100ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
100 บาทครับกล่องใหญ่
เราได้ชั่งตวงวัดไหมหรือเราตักใส่ตักใส่เลย
ตักใส่แน่นๆเลยจุกๆเลยค่ะไม่ต้องชั่งแล้วชั่งมันน้อย
ตักใส่แน่นๆเลยนะ ชั่งมันน้อยไม่ต้องชั่งเลยนะ
ใช่ ตักไปเลยแน่น
นี่ก็น้ำจิ้มเป็นซีฟู้ดนะ
ๆค่ะ
โอ้น่ากินน่ากินเลยนะ
ค่ะอร่อยมากค่ะ
น้ำจิ้มทำเองไหม
ทำเองค่ะปั่นเองวันต่อวันนะคะน้ำจิ้มไม่ค้างคืนนะคะ
เองครับ ครับ
อ๋ออันนี้มีแค่นี้หรือว่าเติมอีกนะน้ำจิ้ม
มีค่ะปั่นขึ้นเรื่อยๆปั่นเฉพาะขายก่อนเดี๋ยว
ปั่นเฉพาะขายไปเรื่อยๆ
ไม่เราไม่เหลือทิ้งนะคะหมดทุกน้ำจิ้มหมดทุกวันค่ะ
ขายอยู่ที่นี่นานยังเนี่ย
อันนี้เพิ่งจะมาขายค่ะ
เพิ่งจะมาขาย
ค่ะปกติลงตามงานค่ะ
อ๋อนะ มา
อันนี้จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอ้มาเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าวันอื่นก็ไม่เจอแล้วกันนะครับ
ใช่
ก็ถ้าจะมาก็เสาร์อาทิตย์เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ครับ
โอ้สีแบบ ใสขาวสะอาดเลยนะครับนี่ทุกคนกำลังเดือดปุดๆเลยนะฮะ
ครับ
ไข่หมึกนะคะร้อนๆนะคะ
ซื้อมาแล้ว
เนี่ยดูตะหลิวเขาน่ารักจังเลย
ครับ
ตะหลิวน่ารักจังเลยนะครับ
ครับ
น้อย
เรียบร้อย
ไข่หมึกร้อนๆเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่นะน้องเนี่ยวัยรุ่นเลย
22ครับ
โอ้โห22
ครับ
ไข่หมึกร้อนๆนะค
ไม่เรียนแล้วเหรอ
ครับเรียนจบแล้วครับ
ะ
เรียนจบแล้ว
แล้วก็ครับผมมาขายของ
เรียนสาขาอะไรเนี่ย
การตลาดค่ะ
ก็
การตลาดอ๋อพอได้พอได้นะ
ครับ ก็จบก็มาขายของครับ
ขายของ แล้วเรียนทำไม <laughs> นะ
หาความรู้ครับ
แล้วน้องอ่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันเลย
คบกันตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนชวนมาขาย
หนูชวนมาขาย
หนูชวนมาขายหนูไม่อยากทำงานบริษัท
ไม่เพราะว่าเป็นธุรกิจที่บ้านค่ะ
อ๋ออันนี้เขาธุรกิจที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวมตัวแล้วน้องผู้ชาย
ครับ
รวมตัวแล้วนะ ไม่ได้ทำงานห้องแอร์เลยนะครับเนี่ยนะ เจอฝนก็หลบฝนเจอแดดก็หลบแดดเอานะครับเนี่ยทุกคน
ใช่ค่ะ
สวยงามสวยงามนะเรามาดูกันแล้วก็สนับสนุนนะครับร้านค้า
หมึกร้อนๆจ้ะ
วันหนึ่งเตรียมมากิโลครับเนี่ย
ครับผม
วันหนึ่งกิโล
วันหนึ่งก็ประมาณ
100ค่ะ 10 โล
เกือบ 20 โลครับ
อ๋อเกือบ20 โลนะ
ใช่ครับ
เยอะไหมเยอะนะถือว่าเยอะนะ
เยอะครับเยอะ
เล็ก เล็กแล้วให้เยอะๆเลย
นี่นะครับ ก็ ปกติก็ขายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เจอกล้องแล้วให้เยอะ
มันปกติก็อย่างนี้แหละค่ะ
ปกติเนี่ย
โอ้อย่างนี้เลยใช่ไหมนี่คือ60
ใช่ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
ตักแบบ จกจกจกไม่ยั้งเลยอะ
เอาแบบจุๆไปเลยค่ะ
จุๆไปเลยนะครับ นี่60 บาทเรียบร้อยน้ำจิ้มราดเดินจิ้มกินเลยนะครับเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะร้อนเลย
ดูคล่องกว่าน้องผู้ชายอ่ะ
คล่องค่ะคล่อง
คล่องกว่าใช่ไหม
ใช่
ทำมาก่อนเขาใช่ไหม
ใช่ ร้อนนะ
เนี่ยทุกคน
ปกติจะผัดสองกระทะนะคะอันนี้ร่อนมาเหลือกระทะเดียว
เอาไปใช้ได้นะเนี่ยน้องก็ใช้ในพัดลม
ใช่ครับลมร้อน
มันเป่าขึ้นหน้าเลยใช่ไหม
ใช่เป่าขึ้นหน้า
ไปใช้ได้
ปกติจะใช้สองกระทะผัดไม่ทัน
อ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสก่อน
นี่ถ้าไม่ใส่แมสนะขายดีวันนี้นะพ่อค้าน่ะหน้าตาดีนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
นะ
ใส่กล่อง
วัยรุ่นสร้างตัวนะครับนี่นะ
ไว้รุ่นข้างตัวเลยค่ะ
วัยรุ่นเงินล้านเลยนะครับอนาคตนี่นะครับ
ตักใหม่ๆครับ
อืม
ไข่หมึกร้อนๆนะคะ ดูก่อนได้นะคะ หอยแท้ไม่มีแป้งค่ะ แวะก่อนได้เลยจ้า
ถุงหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงหนึ่งหนัก2 โลครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะที่กำลังเทลงมือ2 โลใช่ไหมฮะ
อันนี้1 โลครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อนี่มันเป็นเส้นๆเราแช่เย็นมาเนาะ
ใช่ครับผมแช่เย็นมาครับ จะมาเป็นตัวแบบนี้เลยครับพี่
อืม
ออกจากตัวหมึกก็มาเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับเป็นแบบนี้เลย
เขาก็เอาเนื้อหมึกไปทำอย่างอื่นเอาไข่มาให้เราขาย
ใช่ครับ
นี่นะ อ๋อนี่มันข้นๆมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชุดเล็ก60ชุดใหญ่100จ้า เอาชุดเล็กชุดหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ผัดมาจากบ้านเลย
เรามีขายไหมน้ำจิ้มเนี่ย
มีค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
ว่าสั่งที่ไหนยังไงมั่ง
สั่งเข้าไปในเบอร์โทรสั่งได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น ลูกค้าส่วนน้อย ส่วนใหญ่เขาจะมาซื้อหน้าร้านมากกว่าใช่
อ๋อซื้อหน้าร้าน
ใช่ครับ
มีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ
บอกได้เลยครับ
แฟรนไชส์ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099 ค่ะ 8811898 ค่ะ
คุณอะไรครับ
สีถาพรค่ะ
นะตามนั้นได้เลยนะครับทุกคน
ค่ะ ใส่ถุงไหมคะคุณนะคะ
ไข่หมึกสั่งได้เลยนะครับ
แฟรนไชส์นี่ได้อะไรมั้งครับ
ได้เนี่ยทั้งร้านเลยค่ะ มีไข่ปลาหมึกให้ด้วยค่ะ
ไข่ปลาหมึกกิโลครับแฟรนไชส์
ใช่ ไข่ปลาหมึกแถมให้1ลังค่ะ
หนึ่งลังนะ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับแฟรนไชส์
แฟรนไชส์เหรอคะ เริ่มต้นที่20,000ค่ะ 20,000 ใช่ค่ะ
20,000 คือเอาของไปขายได้เลย
ใช่ค่ะ ขายได้เลยพร้อมขายเลย
น้ำจิ้มอย่างนี้ก็พร้อมเลย
ใช่ น้ำจิ้มเรามีส่งให้ เรามีสูตรให้ค่ะ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ใช่ไหมครับ
ส่งให้ค่ะ ส่งให้เลย
นะ แฟรนไชส์นี่ผ่อนได้ไหม
แฟรนไชส์สดค่ะ
แฟรนไชส์สด
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ข้างหลังก็ ข้างหลังนี่เป็นแฟรนไชส์วะน่ะ ร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ นะ ก็ตามนี้นะครับทุกคนก็ สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน 099-881-1898 นะครับ
ไข่หมึกร้อนๆนะคะแวะก่อนได้
นี่นะฮะ เอมม่าผัดไข่หมึก
ใส่หมวกแบบนี้ได้ปะกลัวโดนด่าว่ะ
ได้
อันนู้นก็เป็นเจ้าของใช่ไหมครับแฟรนไชส์ แล้วน้องเป็นคนซื้อแฟรนไชส์ปะ
ใช่ครับ อ่าผมเป็นแฟนเขาครับ
เป็นแฟรนไชส์แต่ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคนนี้
ครับ ครับ
คนนี้ไม่ต้องซื้อ
ครับผม
ไม่ต้องซื้อแถมยังได้เงินอีก
ไม่ต้องซื้อครับ
แต่ได้เงินอีกนะ รายการ นี่เขาเรียกว่าการตลาดเรียนการตลาดใช่ไหม
ครับ
การตลาดดีเนี่ยเห็นว่า เขาเรียกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
ครับ
เป็นโปรชอบโปรโมชั่น
เป็นชอบโปรโมชั่นนะ ได้เจ้าของแฟรนไชส์แถมได้ขายฟรีนะฮะ
แถมได้ตังค์
แถมได้ตังค์ใช้อีกโอ้โหสุดยอดเลยนะนี่ข้างหลัง
แถมหลายอย่าง
หัวเราะ นี่นะสมแล้วที่เรียนการตลาดนะต้องคิดไกลนะครับต้องคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ น้ำจิ้มนะครับทุกคน โอ้โหเรียกว่าขึ้นมาเนี่ยนะ กล่องละ100นี่แบบจุกๆโอ้โหล้นกล่องกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ดูการตักแล้วว่าตักไม่ยั้งไม่หยุดเลยนะฮะ ตัดเป็นท่อนๆนี่จิ้มกินได้เลย
ครับ
นะครับ
ซื้อไปก็ทานได้เลยครับผม
ทานได้เลยนะครับ
ไข่หมึกร้อนๆเลยค่ะ ไข่หมึกร้อนๆเลยนะคะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องนี้นะครับ ก็ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับร่ำรวยเหมือนเจ้าของร้านนี่เลยครับ มีสาขามีแฟรนไชส์มากมายทั่วประเทศเลยนะครับผมคลิปหน้าร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนก็จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ครับ
ทุกคนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ